หรือว่า จุดเสียที่ทางอุซเบย์นั้นเสียคืออะไร นี่คือประตูแรกนะครับเอามาให้ดูกันก่อน คือเหมือนจะดีแล้วจังหวะนี้นะครับคุณวรเทพ
ครับ ครับเริ่มต้นได้ดีครับ
เหมือนกับไทยอ่ะเหมือนกับไทยเจอกับอุซเบย์ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ประเดิมเร็วตูลาปอฟยิง
อืม
แล้วก็เหมือนกันเลยคือสุดท้ายกลับมาเป็นฝ่ายแพ้สำหรับทีมยิงก่อน
ที่เป็นจังหวะลูกเก่งของพวกเขานะครับการเปิดหาพื้นที่ว่าง แต่ต้องชมว่าการใส่หน้าคู่ของ ฮอนดูรัสที่ใช้บอตเดนนี่ทำได้ดีนะครับคือทำให้เพื่อนมั่นใจมากขึ้นในการกล้าวางบอลยาวเพราะวางให้ตรงไหนก็พักได้เพราะยืนถูกที่ถูกเวลามาก
ใช่ครับ
ครับและเอลิสนี่ก็เรียกจุดโทษให้กับทีมได้นะครับจากจังหวะที่บอตเดนจิ้มมาให้ แล้วก็ลากเข้าไปนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเอลิสยิงอีกนี่ก็คงจะไม่ได้ใส่สกอร์นะครับโชคดีที่คนที่ยิงเนี่ยเป็นเบนาวิเดสนะครับ พอตีเสมอได้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่ความผิดพลาดของกองหลังกับผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ โดนฉกไปเนี่ยครับเป็นทางเอลิสอีกนะครับที่ช่วยให้ทีมได้จุดโทษที่2วันนี้ต้องบอกว่าเป็น Superman of the match ดูครับโอ้โห คือ ทางฝั่งของประตูอุซเบย์เองนี่ก็พลาดแล้วนะครับแล้วก็ไปดึง เนี่ยครับเบนาวิเดสก็ยิงมุมเดิมนะครับเลือกยิงมุมเดิมแต่แรงขึ้น พอ 2-1 เนี่ยเล่นสบายแล้วนะครับโอ้โหแล้วยิ่งมาได้ประตูลูกนี้ด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเอลิสมงได้สุดยอดจริงนะครับเพราะบอลลูกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาพุ่งเข้ามามงเพื่อที่จะเลือกมุมได้แต่ว่าเขาต้องบังคับนะครับสำหรับศีรษะเพื่อที่จะให้บอลเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้
มงยากนะครับลูกนี้ครับ
มงยากเหมือนจะย้อนไปนิดนึงนะฮะดูดิ
ครับ คือมงเป็นรูปตัว C อะครับเดี๋ยวดูครับ
เกร็งคองอเข่านะครับก็เข้าไป 3-1 พอ 3-1 เนี่ยโอ้โห ประตูที่ 4 มาแบบนี้นี่คือจบเลยสำหรับอุซเบย์นะครับสำหรับเอลิส ที่ยิงเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ในเกมนี้ของเขา
ลูกนี้ก็ได้ดื้อๆนะครับ
ครับ
จะได้ก็ได้ง่ายๆ
อาจจะเป็นจังหวะเพียงแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองครับของฮอนดูรัส
ครับ
ในครึ่งหลังครับ
เนี่ยครับคือ ไม่ใช่วันของอุซเบย์ครับ